ตากปลาตากเนื้อแดดเดียวอะไรพวกเนี้ย
นี้ตามากำลังทำ
ตากข้าวแตนเห็นเหรอข้าวแตนไม่เอาวางเหรอโซ่พับไหน
ถาดให้นะครับผม ตอนนี้คุณนายกับคุณยายยวงกำลังสอนทำกระทง ครับผม
นี่นี่นี่
งานฝีมือนะครับ
สอน มีแต่เจ้าแจ้งนี่น่ะ
ถ่ายคุณนายดูนานะครับ
มีกับไอ้ อันไอ้อย่างนั้นนี่ ไอ้ถั่วดินน่ะมีอยู่ ไหวมั้งเหรอ ถั่วดินน่ะมีอยู่แต่ว่า
ถ่ายนาคุณยายยวงนะครับ
ปีเดี๋ยวปีหน้านะมานะเนี่ยได้อย่างเงี้ยมีกันนีนาแล้วก็มีข้าวเยอะๆค่อยเอาข้าวไปให้ไก่เยอะ
คุณนายบอกว่าข้าวงามนะครับ
ในแม่ ไอ้อย่างนั้นไฟอยู่ไหนไอ้นี่เคียนอยู่ไหนไฟไฟเราเคียน
ย่างไปบ่
เอาไหมเอาไหม
ซื้อไหมคะซื้อไหมคะ
ซื้อไหม
มาดูตอข้าวงามกันนะครับผม ที่ไร่บ้านยายยวงนะครับ อันนั้นคือตอ
ไม่ไปนะฟ้าใสตะก็ไม่ไปนะ
ข้าวงามนะครับผมซื้อไหมครับสักสองไร่
แต่แต่ที่เขาเข้าปุ่นแต่
อืมอืมของตั้งหลายเด้อพี่ของหอมหมด
โอ้
ตั้งแต่ของหอม
ไปถนนฝั่งทางนี้นะ
เอาตัวดำเข้ากะเอาตัวดำเข้า
ตอนนี้
จำเข้าได้แล้ว
พี่น้องกำลังเล่นแมว
ปิดปิดปิดเฮ้ยไม่
อย่างสนุกสนาน
แม่ท้องคนนั้นรู้ไหม
เด็กกำลังเล่นจับแมวกันอย่างสนุกสนาน
ไหนไอ้ตัวเนี้ยคือชอบที่สุดเลย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ตู้เย็นไงลูก
ตรงไหน
ในตู้เย็นครับ
ตรงไหน
เหยียบมด
อุ้ย
เหยียบเรียกตัวนี้เข้าก่อนดิ นะได้ไหม ตัวนี้เข้า
ปวด
เอาออกให้หมดเลยดีกว่า
ปวดหลังแบบป๊า
เออ
มันหิวแน่เลยเนี่ย มันมาดมหนูตลอดเลยเนี่ย
อืมจะกินเนื้อคนแล้วล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้ซอมบี้ไม่
วิ่งมาเล่น
เออให้มันเล่น ให้มันฝึกวิ่งก็ล่ะ
เออ
เฮ้ยอย่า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 
ให้มันฝึกวิ่ง มันไม่หิวแล้วอ่ะ
เมียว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 อร่อยนมอร่อย
มันกินแล้ว มันกินแล้ว ไปจับแล้ว
แม่มีผ้ารวมเก่าอ่ะ
มันหิวนมมา
เร็วมากินนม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 
กินนม
เราจะเจาะให้แมวอีก
กินเลยกินเลยกินเลยกินแข่งกับแมวเลย อันนี้หมอกยามเช้าของวัน เสาร์ที่สิบสองนะครับผมเดือนธันวาคมพศ อ่าพศสองห้าห้าแปดนะครับสิบสองธันวานะครับผม เช้าเช้าวันเสาร์นะครับผม อ่าอากาศค่อนข้างชื้นนะฮะ
หนาวจังเลย เหมือนที่ยุโรปเลย รถมาแล้วข้างหลังไปดีกว่า
<laughs> ป้า
ตอนนี้กำลังถ่ายคุณนายกำลังจะเดินจักรยานเฉียวนะคะ ติ้งจักรยาน